เลขของผมครับต่องวด คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งครับนี่คือเลขสามตัวสามหางนี่คือเลขของผมครับ สวัสดีครับผมกบนาครับ หลังจากที่เลขออกครับกลับมาพอกันอีกรอบนึงครับ ยอมรับครับว่าเลขสามตัว ไม่เข้า เลขสามตัวบ่เข้าครับงวดนี้ แต่ถามว่าสี่หกน่ะ เยอะมาก ผมนั่ง ไล่ดู หกสี่ สี่หกน่ะ จะมีอยู่ประมาณสิบหกเจ้าสิบหกความฝัน แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับเห็นตัวเลขอยู่แต่ ก็บ่ค่อยได้โฟกัสเกี่ยวกับเลขสองตัว ส่วนใหญ่ครับมันจะเป็นเลขเกี่ยวกับเลข สองสี่หก หกสี่สอง หกสี่หนึ่ง แปดสี่หกประมาณนี้ครับ หลายๆคนน่ะจะเห็นตัวเลขอยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยได้สังเกตเกี่ยวกับเลขสองตัวเนาะส่วนใหญ่จะเล็งเลขสามตัวเหมือนกันครับ ผมก็เล็งเลขสามตัวเหมือนกัน ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงครับเลขมันไม่เข้าสามตัวอีกแล้วครับ แต่ถ้าบอกว่าสี่หกมีไหมมันก็มีครับมีอยู่ประมาณสิบหกคลิป แต่ถ้าบอกว่าไม่มีมันก็บ่ใช่ครับเพราะว่าหลายๆคนที่ว่าเอาความฝันลงมันก็มีสี่หกเต็มเลย แต่สี่หนึ่งครับยอมรับครับว่ามีแค่ เจ้าเดียวถึงสองเจ้าแค่นั้นครับคือของปู่แสง ฝันเห็นหลวงปู่สวง มาทั้งเลขบนเลขล่างนะครับคือปู่แสง แต่ไอ้ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยครับยอมรับออกจากปากของผมเลยก็คือไม่มี บ่มีเลยล่ะงวดนี้ ไอ้ที่ว่าเล่าความฝันมาแล้วศูนย์สี่หนึ่งนี่มีไหมตอบตามตรงครับคือไม่มี งวดนี้คือไม่มีแต่ถ้าหากว่าให้ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับคือ เยอะมาก เห็นบ่ครับ มันแปลกตรงนี้แหละ มันไม่ตรงงวด แต่ไอ้สี่หกนี่คือมันตรงงวดอยู่ก็คือมันเป็นเลขเลขสองตัวแต่ศูนย์สี่หนึ่งนี่คืองวดนี้มันไม่มี แต่ถ้าหากว่าย้อนงวดก่อนๆครับศูนย์สี่หนึ่งนี่คือเยอะมากแม้กระทั่งเลขผมเอง เลขต่องวดของผมครับผมเคยให้เลขศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งคือตรงๆเลยนะ ผมเคยให้เลขต่องวดของผมคือศูนย์สี่หนึ่ง แต่มันออกย้อนหลัง ย้านแต่ผมรวยบ่ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ผมกล้าพูดออกจากปากและออกเต็มปากเลยว่าเลขต่องวดผมเนี่ย ส่วนใหญ่ครับจะเข้าเป็นเลขสามตัว ทั้งตรงๆและก็โต๊ด ตรงๆเนี่ยมีห้าเก้าสามเนาะ สองสามงวดที่ผ่านมา แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่งแต่ว่าผมเคยให้แล้วมันมาออกตามหลัง ผมเคยให้เลขศูนย์สี่ห้า มันออกห้าศูนย์สี่ ผมเคยให้เลขศูนย์สามห้าแล้วมันมาออกย้อนหลังเป็นห้าศูนย์สาม นี่ครับ มันเป็นเลขสามตัวที่ว่ามันมักออกตามหลังแล้วก็ผมเคยให้เลข ศูนย์เก้าเจ็ด มันออกเก้าศูนย์เจ็ด นี่คือเลขต่องวดของผมส่วนใหญ่ครับเลขต่องวดของผมนี่คือบางครั้งมันก็ไม่เข้าตรงๆและก็บางครั้งคือมันจะออกตามหลังประมาณนี้ ผมก็ยังงงอยู่ว่าย้านได้ผมรวยย้านได้ทุกคนรวยหรือเปล่า ทำไมถึงว่า เลขผมเนี่ยมันมักบ่ค่อยมาแล้วทำไมถึงต้องมาย้อนหลังตลอดเลย อย่างเช่นว่าศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งเลขต่องวดของผมครับแต่ว่ามันไม่ตรงงวดแค่นั้นเอง แล้วจะพูดทำไมพูดให้ยังล่ะมันไม่เหมือนบ่ถือไม่ใช่ครับแค่อยาก อธิบายครับว่า ทำไมเลขต่องวดของผมที่ว่าผมเคยให้แล้วทำไมต้องออกย้อนหลังตลอดเลย หรือเหมือนเหมือนกับว่าเลขต่องวดของผมเนี่ยมันมักเข้าเลขสามตัวก็จริงแต่ว่า เพิ่นบ่มักให้มันออกตรงๆหรือเปล่า ประมาณนั้นหรือเปล่า นี่คือแบบว่าอาจจะทำให้แบบ เฮา เฮาแบบว่าน้อยใจครับ บ่แม่นว่าผู้อื่นน้อยใจครับผมก็น้อยใจเหมือนกันว่าที่เฮาบอกเลขไปทำไมไม่ออกตรงๆบ้างใช่นะ กับประมาณนั้นครับแต่ที่สำคัญครับคือไม่รู้หรอกครับว่าเลขมันจะออกตัวไหน แต่อย่างน้อยก็อยากเอาแนวทางตัวเลขมาให้ทุกคนได้ฟังครับมื้อนี้ผมก็จะบอกเลขต่องวดของผมเหมือนเดิมครับหางเดียวเม็ดเดียว คือเก่าครับเลขต่องวดของผมครับกบนางวดวันที่สิบหก สิงหาคมหกเจ็ด คือเลขศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม ผมเคยให้ห้าเก้าสามมันออกห้าเก้าสามงวดนี้ผมขอให้ศูนย์เก้าสามครับศูนย์เก้าสาม แต่ถามว่าเลขต่องวดของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อตามไหม ผมจะซื้อตามอยู่ครับประมาณสัก สองงวดเนี่ยผมจะตามอยู่แต่ถ้าวันหลังจากนั้นเนี่ยคือผมจะบ่ค่อยได้ตามใช่ไหมอย่างเช่นว่าห้าเก้าหนึ่งเนี่ยคือผมตามอยู่แล้วห้าเก้าหนึ่ง อ่า ห้าเก้าหนึ่งก็ตาม ห้าเก้าหกก็ตามห้าเก้าสองก็ตามใช่ไหมครับอันนี้คือเลขต่องวดแต่วันนี้ครับเลขต่องวดของผมหางเดียวไม่เดียวก็คือ ศูนย์เก้าสามนี่ครับ กับอีกรอบนึงครับ กับบ่แม่นว่าเอ้า งวดงวดที่แล้วบ่ได้ให้ศูนย์สี่หนึ่งนี่บางคนอาจจะไม่ได้ฟังนะครับผมเข้าใจครับว่าผม บอกเลขตัวใดไปแล้วมันออกย้อนหลังตลอดเลยและก็ตัวเลขของที่ว่าผมเอาความฝันของแต่ละคนมาเล่ามันก็มักออกย้อนหลังเหมือนกันครับ เป็นหยังถึงมักออกย้อนหลังตลอดเลยแล้วเป็นหยังถึงบ่ออกออกตรงๆสินะ ก็แปลกจริงๆครับ มื้อนี้ครับ ผมก็ จะมาบอกว่าเลขที่ไหนเขาบ้างก็บ่ได้บอกนะครับอาจจะมีหลายเจ้าอยู่ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นเลขสี่หก จะเป็นเลขสี่หกครับส่วนใหญ่ แต่ว่ามี มีหลายเจ้ามากครับที่ว่าหลายๆคนเห็นตัวเลขอยู่ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะ ดูอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้บ่ได้ซื้อตามกับบ่เป็นอย่างนั้นเนาะ ผมเอาเลขของแต่ละคนครับอย่างเช่นว่าเดี๋ยวผมขอไล่ซื้อครับขอไล่ไล่เฉยๆว่ามีเลขสี่หกเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกเจ้าน่ะไม่มีไผแน่ด้วยครับเด้อ มีปู่แสง ปู่แสงนี่คือทั้งสี่หนึ่ง สี่หกปู่แสงฝันเห็นหลวงปู่สวง แล้วก็แม่กล้วยครับฝันเห็นพระธุดงค์ บอกเลขก่อนเข้าพรรษา ก็คือเก้าสี่ สี่หกครับ ครูทรัพย์ ฝันเห็นแม่ตัวเองบอกว่าอย่าขายบ้านกูครับบ้านเลขอ่าเลขที่บ้านคือแปดสี่หกนะครับ แม่ตู้ฝันว่าได้ไปส่งสองพี่น้องครับอยู่ที่บ้าน เลขที่บ้านสองสี่หกครับ พ่อหมอฝันว่าได้ไปบ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านเก่า ก็คือหกสี่ สี่หกนะครับ แล้วก็น้องอ้อมแอมครับเลขทูบก็สี่หก แม่เจิดครับเลขทูบก็สี่หก แล้วก็ปู่ภูเขาครับ แกบอกว่ามั่นใจมากมีสี่หกเห็นไหมครับ แม่จอมคนตายคาบ้านครับเลขที่บ้านก็สองสี่หก ปูไส้ครับ คือสี่หก แล้วก็มีหลายคนครับหลายคนพอสมควรที่ว่าเป็นเลขอ่าเก้าสี่ แล้วก็หกสี่ครับประมาณนั้นเยอะพอสมควรเหมือนกัน มื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายครับก็แค่มาบอกว่าเลขต่องวดของผมเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบ ถูกเลขไหม ถ้าถามว่าผมถือบ่ ผมก็ต้องบอกครับว่าผมก็ถูกอยู่ครับอ่าศูนย์สี่หนึ่งผมถูกอยู่แต่ว่ามันกับเป็นเลขที่ว่ามันไม่ได้อยู่ในนี้สินะถามว่ามันมันเลขมาจากไสมันก็เป็นเลขอ่าที่ว่าผมสื่อนะผมสื่อเกี่ยวกับอ่าหลวงปู่สวงนะครับไอ้ศูนย์สี่หนึ่งแต่ก็ถูกเล็กๆน้อยๆครับแต่ก็เหมือนว่าครับก็คือไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะว่าหมดเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือทุกๆคนอ่ะไม่ถูกด้วยก็เห็นใจตัวเองก็ เสียใจครับเสียใจเหมือนกันที่ว่าหาแนวทางมาแล้วก็เลขมันไม่เข้าสามตัวแต่มันเข้าสองตัวอยู่ บางคนครับว่า เลขของหมอนี่ บักอันนี้มันนั่งเบาเลขของฝันของแต่ละคนอ่ะเลขมันไม่เข้าเลยสักคน ผมก็อยาก อ่า ตอบแบบดังๆคือกันได้ว่า มันบ่งใดมันถึงมัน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 ถึงบ่เข้าใช่นะคลิปใดมันถึงบ่เข้าใช่นะ เลขมันก็เข้ากับมีอยู่สินะครับแต่กับคือว่านะครับเนาะคนเราไม่เหมือนกันกับผมกับบ่ว่าครับแต่อย่างน้อยครับผมคิดว่าหลายๆคนได้ดูคลิปกับมีตัวเลขให้เห็นอยู่แค่นั้นเองนะครับเนาะส่วนตัวเลขของใครที่ว่าเคยฝันเข้าสามตัวผมจะตามให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าจะได้เอามาเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ด ขอให้ทุกคนครับช่วยเรียนมาครับเดี๋ยวรอ รุ่นความฝันของแต่ละคนอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยฝันก็ฝันแม่นเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งติดตามรับชมและก็ขอกราบขอโทษจริงๆครับที่ว่าเลขไม่เข้า ส่วนคนที่ว่า รอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ